Q TAYMEE ครับและคลิปนี้รีวิวกันกับเครื่องเป่าผม Laifen SE ที่บอกเลยว่าจะทำให้คุณลืมที่เป่าผมรุ่นเก่าๆไปเลยครับ ก่อนอื่นเรามาแกะกล่องกันก่อนเลยดีกว่า packaging กล่องของ Laifen SE ต้องบอกว่าดูดีมากๆเลยนะครับ และตอนแกะกล่องนี่ก็แกะง่ายเลย แกะออกมาก็จะเจอตัวเครื่องเลยนะครับ ภายในกล่องนอกจากตัวเครื่องแล้วก็จะมีคู่มือครับที่คุณสามารถอ่านได้เพื่อใช้งานได้อย่างถูกต้องเนาะ นอกจากนี้ก็มีอีกกล่องครับกับอุปกรณ์เสริมนั่นก็คือหัวไดร์นั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นแบบไดร์แต่งทรงเนาะ ก็ทำออกมาได้ดูดีมากๆ ส่วนตัวเครื่องก็สวยมินิมอลแบบนี้เลยครับ เมื่อพูดถึงไดร์เป่าผมรุ่นเก่าๆนะครับ ปัญหาก็คือความเร็วลมนี่บางทีก็เบาไปนะครับ บางทีอุณหภูมิก็สูงเกินไป ซึ่งสิ่งพวกนี้ทำให้ผมเราแห้งช้านะครับ แล้วก็อาจจะทำให้ผมเราเสียหายหรือหนังศีรษะเสียหายจากความร้อนได้ครับ แก้ปัญหาเหล่านี้ด้วยที่เป่าผม Laifen SE ครับ ให้ความเร็วลมสูงถึง ยี่สิบเอ็ด เมตรต่อวินาที และความเร็วรอบมอเตอร์ระดับ หนึ่งแสนห้าพัน รอบต่อนาทีครับ ทำให้เป่าผมแห้งได้เร็วกว่าไดร์เป่าผมทั่วไปอย่างเห็นได้ชัดจริงๆ ปรับความแรงได้สองระดับนะครับ นั่นก็คือระดับกลางแล้วก็ระดับแรงนั่นเองครับ นอกจากลมแรงแล้วก็ยังสามารถควบคุมอุณหภูมิได้แม่นยำนะครับ มีให้เลือกหลายโหมดเลยทั้งลมเย็น ลมอุ่น ห้าสิบ องศานะครับ แล้วก็ลมร้อนครับ และอีกหนึ่งโหมดกับลมร้อนสลับเย็น ก็สามารถเลือกใช้ให้เหมาะกับทุกสภาพผมนะครับ ยังช่วยปกป้องเส้นผมจากความร้อนที่มากเกินไป แล้วก็ลดความเสียหายได้ดีกว่าไดร์เป่าผมทั่วไปอีกด้วยอีกหนึ่งจุดเด่นของ Laifen SE ก็คือมีระบบไอออนภายในตัวครับ ที่มี generator สามารถผลิตไอออนประจุลบได้สูงถึงเกือบ สองร้อย ล้านหน่วย ช่วยป้องกันไฟฟ้าสถิตครับ ที่ทำให้ผมชี้ฟู ผมเราจึงดูเรียบเงางามนะครับ มีน้ำหนักไม่กระด้าง แล้วก็อยู่ทรงได้ดีหลังเป่าครับ Laifen SE มีดีไซน์ที่ทันสมัยครับ มีให้เลือกกันถึง สี่ สีสดใสเลยนะครับ ชมพูขาวฟ้าเขียวชอบสีไหนก็เลือกกันได้เลยครับตัวเครื่องนี่น้ำหนักเบาครับ เพียง สี่ร้อยเจ็ด กรัม ก็จะพกพาสะดวกเลยทีเดียวนะครับ พร้อมกับสายไฟนี่ยาวถึง หนึ่งจุดเจ็ด เมตร มีฟิลเตอร์กรองฝุ่นนะครับ ที่คุณสามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ด้วย เพื่อยืดอายุการใช้งานของมอเตอร์ครับ ทดสอบการใช้งานจริงนะครับ หลังอาบน้ำเสร็จนี่ผมใช้ Laifen SE เป่าผมตอนที่ผมหมาดๆนะครับ ผมของผมนี่จัดอยู่ในโหมดผมสั้นแหละนะฮะ ปรากฏว่าใช้เวลาเพียง หนึ่ง นาทีเท่านั้นนะครับผมของผมนี่ก็เรียกว่าแห้งสนิทเลยครับ เร็วมากๆ ส่วนผมที่ได้ออกมาก็ดูเรียบลื่นนะครับ เงางามไม่ชี้ฟูเลยนะครับ แถมยังจัดแต่งทรงได้ง่ายอีกด้วยครับ ซึ่งมีความต่างจากไดร์เป่าผมแบบเดิมที่เคยใช้อย่างสิ้นเชิงเลย ไม่ได้รู้สึกว่าผมแห้งเสียหรือว่ารู้สึกว่าร้อนหนังศีรษะจนเกินไปเหมือนแบบเครื่องเก่าๆเลย ขอบอกเลยว่า Laifen SE นี่ใช้งานได้ดีจริงๆนะครับส่วนใครที่มีผมยาวปานกลางนะครับ ประมาณประบ่าเนาะ ก็จะแห้งได้ภายใน สาม นาทีนะครับ แล้วก็ถ้าผมยาวแบบยาวถึงเอวเนี่ยก็จะแห้งภายใน ห้า นาทีครับ จัดแต่งทรงผมให้ง่ายขึ้นด้วยหัวไดร์ปากแบนอย่าง Smooth Nozzle ครับ ที่มากับในกล่องเลยนะครับ แล้วก็เป็นแบบแม่เหล็กด้วยติดง่ายๆเลยครับ แล้วก็สามารถหมุนองศาต่างๆได้รวมไปถึงถอดออกก็ง่ายเช่นเดียวกัน สรุปแล้วเนี่ย Laifen SE ก็เรียกว่าเป็นเครื่องเป่าผมครับที่แก้ปัญหาของไดร์เป่าผมรุ่นเก่าได้อย่างตรงจุดเลยนะครับ มีฟังก์ชันครบครันเลยความเร็วลมสูงถึง ยี่สิบเอ็ด เมตรต่อวินาทีนะครับ ควบคุมอุณหภูมิได้หลายระดับ รวมไปถึงมีระบบไอออนลดผมชี้ฟูครับ ได้ผลลัพธ์ผมสวยเหมือนไปเป่ามาจากร้านเลย ส่วนในเรื่องของการพกพาก็สะดวกด้วยน้ำหนักที่เบา ดีไซน์ก็ทันสมัยสีสันสดใสให้คุณได้เลือกนะครับ สายไฟยาวใช้งานสะดวกสุดๆแถมยังมีฟิลเตอร์กรองฝุ่นที่ทำความสะอาดได้ และเสริมด้วยหัวไดร์แบบแม่เหล็กครับที่คุณสามารถเปลี่ยนตามการใช้งานต่างๆได้อีกด้วย Laifen SE ครับ มีราคาที่จับต้องได้เพียง สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ บอกเลยว่าราคานี้แต่ว่าได้สเปคและฟังก์ชันแทบไม่ต่างจากไดร์เป่าผมระดับพรีเมียมราคาหลักหมื่นเลยครับ และผมมีโค้ดส่วนลดมาฝากกันด้วยครับ ใส่โค้ดนี้ได้เลย Q T สองศูนย์ศูนย์ นะครับ ใช้ได้ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคมปี หกเจ็ด ครับ ได้รับไปเลยราคาพิเศษเหลือเพียง สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ บาท เมื่อซื้อในช่องทางออนไลน์ของแบรนด์ครับ ทาง Shopee แล้วก็ Lazada ครับ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากๆครับสำหรับใครที่อยากได้เครื่องเป่าผมดีๆสักเครื่องหนึ่งใครอยากได้ Laifen SE ไปใช้งานก็แนะนำเลยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ใครสนใจเป็นเจ้าของก็สามารถกดลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ในแคปชั่นได้เลยครับ หวังว่าคลิปรีวิวนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนไปแล้ว สวัสดีครับ